สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องนนททักไทยแลนด์ ก็วันนี้ผมจะพามาดูรถหนึ่งคัน ผมเคยเห็นคันนี้ตั้งแต่สมัยแบบ เดิมกริบเลย ในระยะเวลาไม่กี่เดือน เต็มแบบโอ้โหครบแบบครบมากๆนะครับ ก็คันนี้มีเป็นประธานกลุ่มด้วยนะ ทีมงานเราเพื่อนกันนะครับผม คันนี้เป็นประธานกลุ่ม เมื่อคืนมาเจอกันตอนตีสี่ ตีสี่ผมขี่เข้ามา อ้าว เห็นท้ายรถ โอ้โหยังรอเลย นะ เดี๋ยวพาชมกันครับผม หล่อจริงหล่อจัง หล่อจริงแล้วก็สะอาดจริงนะคันนี้พี่เขาเช็ด พี่เขาล้างโอ้โห เดี๋ยว ตามไปนะครับโหพี่เขาเก็บรายละเอียดเยอะมากอ่ะ มือจงมือจับ ปัดน้ำฝน โอ้โหหล่อจริงทุกคน เชื่อไหมว่าคันนี้ผมเห็นตั้งแต่ยังไม่มีสเกิร์ตเลย ยังแบบเดิมสนิทเลย ตอนนั้นที่ผมให้พี่เขามาติด สติกเกอร์ตรงหน้ารถผมทีมงานเราเพื่อนกันนะครับ โอ้โห โคตรสวย หล่อจริง เอาออกตัวก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัว8น็อตนะ แต่พี่แปลงหน้าหมดแล้ว แกโทรมาถามผมอยู่ว่า <laughs> น้องนนท์ ทำไมของน้องนนท์เป็นสีดำตรงนี้นะ พี่เอาสีขาวเลยมัน limited ดีนะครับ ยังไม่มีใคร ยังไม่มีของใครนะ เพราะว่า limited เลยสีขาว ก็โอเคผมอยากให้พี่เขาเก็บกล่องก่อน เราก็มาดูกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันเนี้ย ว่าจะได้ขนาดเนี้ยต้องใช้งบเท่าไหร่นะ ปั้นมานะผมพี่เขาคนรักรถมาก รถหล่อมาก ต้องใช้งบเท่าไหร่ถึงจะเต็มได้ขนาดนี้เต็มหมดเลยนะ ก็คือว่าสภาพรถสายใต้เลยละกันทุกคนคันนี้นะครับ โอ้โห ข้างในก็ VIP นะ ข้างในสีฟ้า เพราะว่าผมเป็นเพื่อนเพชรกับพี่เขาอยู่พักใหญ่ละ โอเคครับผม เดี๋ยวรอพี่เขาไป
6,000
3,000
ร้านข้างนอกอะ3,800
3,800มาครับผม เรามาไล่คันนี้ดู เมื่อกี้ผมถามพี่เขาว่า พี่คันนี้จบไปเท่าไหร่ รู้ไหมพี่เขาบอกผมว่ายังไง พี่ไล่ๆดูแล้วประมาณ150,000โอ้โห ผมยอมเลย โอ้ผมยังไม่เคยแต่งรถถึง150,000เดี๋ยวตามไปแน่นอนพี่ โอ้โห ตัวนี้เอาออกตัวก่อนเนาะคันนี้ผมเคยเห็นพี่ตั้งแต่ ยังเดิมกิบ
เดิมเดิม
ใช่เดิมกิบเลยคันนั้นนะครับ ไม่กี่เดือนเองนะพี่นะ ประมาณ6 เดือนได้ไหม7-8เอ้ย ผมคันนี้
แปดแปดเดือน
ได้7 เดือนแล้ว เกือบปีอยู่พี่
ใช่
เกือบปีอยู่ที่พี่ไปติดสติกเกอร์นะ พี่เขาเป็น ทีมงาน เราเพื่อนกันนะผม BY Thailand ก็สายด่วนเคซิบัสเต็มเลยนะครับ ก็พี่เขาเป็นประธานกลุ่มเลยนะพี่เนาะ
แค่แอดมิน
เป็นแค่แอดมินนะพี่แอดมินหนู ก็คันนี้เป็นสเกิร์ตตัวนี้14 นิ้ว ตัวคลาสสิกสุดแล้วตัวนี้ เพราะว่าผมเห็นตัวนี้ยืนยงนานมาก เพราะว่ายุคไหนยุคไหนก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น14 นิ้ว 14 นิ้วนี่ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนี่อยู่ 3,800 เลย
3,800
ไหน เฉพาะสเกิร์ตตัวล่างนะทุกคน 3,800 เกือบ 4,000 อ่ะ 4,000 ทอน 200 แล้วซุ้มบันไดอ่ะพี่
ซุ้มบันได 1,700
1,700 ตัวนี้จะราคาเท่ากัน 1,700 1,700 ก็คือว่า 3,900 ใช่ไหมผมบวกถูกนะพี่เนาะ 3,900 โอ้โห แล้วก็มีครอบตาไฟ ไอตัวนี้เราจะจำได้หน่อยเพราะว่ามันรุ่นเดียวกันเนาะ ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ700นี่ ผมร้องแม่บ้านอยู่ผมอยากได้นะครับตัวนี้ เมื่อกี้พี่บอกผมเท่าไหร่นะ
1,450
1,450เพราะว่าตัวนี้มา จาก8น็อตนะครับมาแปลงหน้าเป็นหน้าเงา ตัวนี้พี่โทรมาถามผม นนท์ทำไมของนนท์เป็นสีดำอ่ะเอารูปผมไปสั่งนะพี่ใส่เลยเป็น limited ดี <laughs> limited ดีว่ะ ตัวนี้มันพี่ได้มาเท่าไหร่แล้วตัวแปลงตัวเนี้ย เฉพาะตัวล่าง
ตัวล่างนี่มันเท่าไหร่วะ
น่าจะพันกว่าอยู่แล้วเนาะอยู่ไหมผมว่า 2,000 กว่าบาท
ประมาณพันกว่าบาท
ตัวนี้อีก ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ
ถึงไหม
เหลือย้ายตัวนี้ขึ้นไป เดี๋ยวพี่เขาจะย้ายอยู่ ตัวนี้อะพี่ 3,000 กว่าไหม
3,000ใช่
3,000 ได้นะครับ เยอะจัดดูพี่ไล่กดราคาแล้วนะ <laughs> พี่ไล่กดราคาแล้วมันเยอะจริง ใครบอกว่ารถบรรทุกคันคันนึงแต่งนิดเดียวก็หล่อแล้วมันไม่ใช่นะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะมีแก้มเงาแก้มเงานี่อยู่ราคา 3,000 นะครับ รูปไว้ก่อน ผมโดนเยอะเที่ยวนี้ผมก็ <laughs> งักเลยเที่ยวนี้
4,800ทั้งนั้น
ฮะ เนี่ยนะ
4,800
4,800 นี่พี่เขาเก็บรายการบินไว้พร้อม 4,800 โอ้ผมก็ยังว่ามอนไปใส่มาต้อง 7,000 กว่า แต่ว่ามันครบนะ
ร้านยาชิดะ
โอ้ 4,800 โอ้โห 4,800 4,800 โอ้โห แต่มันก็เงานะ แก้มอีก 3,000 นะพี่เนาะ
ครับ
แก้ม 3,000 นี่ผมชอบตัวนี้มากเลยชุดพี่เขาเนี่ยเก็บชุดเนี่ย สวยเดีย เฉพาะหน้าปัดน้ำฝนนะทุกคน 3,000 เท่าไหร่นะพี่ 3,000 กว่า
3,000 บาท
3,000 กว่าอีตัวนี้อีกนะครับอีตัวนี้ตัวละ 750 สองตัวก็
750
1,500 เฉพาะชุดเนี่ย 4,500 แล้ว ยังไม่รวมชุดกระจกนะ กระจกชุดนี้ก็คล้ายๆกันก็จบไป 6,000
ใช่
กระจกโหด 6,000 นะทรงนี้จะเป็น 6,000 เลย ไอ ขามองหมา3บานนะครับแล้วก็ใส่ครบ แล้วก็ฝั่งนี้เพิ่มใบไม้อีก1ใบถึง2ใบจะจบอยู่ที่ประมาณ 6,000 นี้ ไม่เกิน 7,000 แล้วก็ไฟคันนี้เยอะมาก เดี๋ยวขอรูปไฟกลางคืนนะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยไอพี่ส่งให้ นี่ผมชอบซุ้มล้อเต็มทุกล้อ โอ้โห โอ้จบแล้วก็มือจับเท่าไหร่นะตีไป
มือ
มือจับข้างประตู
มือจับที่เราจะคลองเลยเหรอ1,800มั้ง
1,800โอ้ผมเนี่ยเมื่อพี่หนึ่งรู้ไหมพี่หนึ่งบอกผมว่าโอ้พี่ได้มาถูกกว่าน้องพี่ได้มาถูกกว่าน้อง ผมได้มา1,400พี่ผมได้ถูกกว่าพี่ <laughs> พี่หนึ่งผมได้พี่มาได้มาถูกกว่าเขาอีกนะผมได้1,400พี่ได้ในนี้1,800
ตอนนั้นยังไม่รู้จักร้าน PTY
เนาะ
ครับ หาซื้อไปแพงมั่งอะไรมั่ง
ใช่ อันนี้ท่อก็เต็มสูตรผมชอบปลายมากตรงโค้งงอ
ครับ
สวยดี แต่สี่ปาก เฉพาะแต่ชุดนี้เฉพาะแต่ก็5,000แล้วยังไม่รวมโม
โมเสร็จสับ9,300
สี่ปากเลยนะ
GMK
โมเสร็จสับนะทุกคน เอาเฉพาะแต่นะ 9,300 รวมโม โอ้โห
แต่ของ GMK
แต่ง GMK
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ 6,500 นี่ 6,500 นะครับ พอรถหนึ่งคันได้จะสวยได้บังฝุ่นทับทิมเมื่อกี้คุยกับพี่เขาบังฝุ่นทับทิมรวมหางด้วย 8,000
8,400
8,400 <laughs> ลองกดเครื่องคิดเลขเอานะทุกคน อันนี้ก็ตีไปคู่ละพันนะพี่เนาะ
ครับ
1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000นะครับ 6,000นี่บังฝุ่นพี่เขา เรียบๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาดูบังฝุ่นหาง คันนี้จะใช้เป็นหางก้าง พนัสนะผมเป็นบังโคลนเหล็ก นี่ไล่เก็บหมดเลยอ่ะเนี่ยเป็นหลอด LED ทั้งนั้นนะเนี่ย นี่ชุดท้ายเขานะ ท้ายสวยอ่ะ ดูดิตัวนี้ก็สวย มันเรียบดีนะพี่น้องท้ายมันดูแบบมันสะอาดมันอย่างไงอ่ะมันขาวสะอาดดีอ่ะ เพราะว่าไฟก็จัดมาใหม่หมดอ่ะ
ใช่
โอ้ ข้างในก็ VIP ด้วย เดี๋ยวพาไปดูข้างในทุกคนเป็นสีฟ้า VIP เบาะนอน โอ้โห หล่อจริงนะคันนี้กว่าจะจบนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะหล่อได้ขนาดนี้ แล้วหล่ออย่างเดียวไม่พอนะเราต้อง หมั่นเช็ดด้วยพี่เขาเช็ดสุดยอดเลยนะนี่มีตู้เย็น น้อยๆนะครับ นี่ไฟตัวเดียวกับผมเลยตัวนี้ โอ้โหนี่ปิดถังน้ำมันเห็นไหมครับ เนี่ยเขายึดแน่นมาก ยึดตรงนี้โอ้แน่นจริงแน่นกว่าผมอีก แล้วก็มีที่เหยียบให้ด้วย ตอนที่แรกผมทำผมไม่มีที่เหยียบอย่างนี้นะครับดูดิ โหชุดแต่ 9,000 ทุกคน ซีนอยยิงตรงเลยนะยิงตรงเข้านี่เลย พี่เขาวิ่งโลแห้งไอ้ ตู้แห้งกำลังจะไปโลตัสเชียงใหม่นะแต่ผมก็ไปเชียงใหม่เหมือนกันแต่ว่าของผมจะขึ้น เขาลิ นี่ครับ โอเค พี่ดูข้างในแล้วนะ ข้างในพี่จบเท่าไหร่เอางี้ก่อนดีกว่า 10,000 เฉพาะข้างในนะ 10,000 ไป เดี๋ยวพาดูที่นอนข้างในดีกว่า พี่เขาสายสีฟ้านะ ขึ้นไปนี่จะเป็นสีฟ้าหมดเลย แม้กระติกก็เป็นสีฟ้าอันนี้ก็ยังเอาไปชุบนะเนี่ยลองไล่ดูทุกคน นี่ครับม่านฟ้า เบาะฟ้าหัวเกียร์ฟ้า โหอันนี้พี่เขาก็ไล่เก็บไปเรื่อยนะครับ โอ้ พอแล้วหน้ารถพอแล้ว โอ้โห
ทำจมูกเบรกล็อกหาง
เบรกล็อกหาง เฮ้ยทำของพี่ทำยังไงนะ
ถอดมาเอาแก๊สเป่า
พัดเป่าเลย
แล้วก็ไปต่อปีเกียว
ใช่ผมเห็นอยู่ เดี๋ยวผมพาดู นี่ เบรกล็อกหางก็จ้าบเลย เนี่ยพี่เขาทำที่เก็บหมดอะเก็บรายละเอียดนะ
จอย3,800
จอไหนพี่
จอหน้า
อ๋อจอนั่นนะ จอเครื่องเล่นนี้ครับ 3,800
ร้านช่างเอก
ร้านช่างเอกมีเครื่องเสียงยังเนี่ยพี่ ผมก็ว่าจะไปทำเครื่องเสียงกับช่างเอกกันแหละ เดี๋ยวพี่หนึ่งเขาจะคุยให้ก็เลยว่าแต่ว่ารอให้มันพร้อมกว่านี้ก่อน เก็บรายละเอียด นี่แหละทุกคนกว่ารถจะหล่อได้หนึ่งคันนะ มันไม่ใช่ว่าใส่สเกิร์ตอย่างเดียวจบนะถ้าได้แต่งแล้วมันจะไม่จบง่ายๆอันนี้มีโปรเจกต์อะไรต่ออีกไหมเนี่ยพี่
หมดแล้วมั้ง
มันผมก็ว่าน่าจะเต็มเหลือตัวนึงผมยังเห็นอยู่
อ่า เหลือ อ๋อ
คิ้วตัวนี้ <laughs> มาแน่นอน
โอ้
แต่ผมว่าตรงเนี้ยสีเนี้ยสวยนะผมว่าสีเดิมสวย ในความคิดผมนะ
ใช่
เพราะว่ามันพอมันใส่แล้วมันตัดกันเกินตัวนี้เราก็ไม่ได้คอมเมียมเนาะ ตัวนี้เราก็ไม่ได้คอมเมียม
มันเยอะเกินเนี่ยมันลาย
ใช่
จะ
คือ
คน
ตอนนี้ผมจะไล่เก็บตรงนี้ก่อนพี่ผมจะไล่เก็บแคปกับปิดน่อง สองอย่าง แต่แคปเอาแคปน้อยนะไม่เอาแคปใหญ่ แต่มันไม่ได้ลงใต้ทีว่าจะไปใส่ตัว
เฉพาะไฟนี่สองรอบ10,000 กว่าบาท
ไฟทั้งคันนะ ไฟทั้งคัน10,000 กว่าบาท ผมลองคิดเอานะ
ค่าแรงติดตั้ง
ค่าแรงด้วยนะทุกอย่างรวมค่าแรงหมดเนาะพี่เนาะ หล่อจริง
รอบยางระเบิดไปรอบนึงก็หายไปรอบนึง
ยางระเบิดรอบนึงก็หายรอบนึงไฟ <laughs> เป็นอะไรที่ระเบิดโคตรแรงเลยตั้ม ยาง โอ้ อันนี้พี่ไล่เป็นไฟสีอะไรนะพี่
ไอ้บู
ไอบูทั้งคันเนาะ
ครับ
นานๆสวนกันที ก็อยู่ดีๆผมเลี้ยวเข้ามาผมยังไม่คิดว่าเป็นพี่เลยพอเห็น ไฟผมเลี้ยวเข้ามาใช่ไหมพี่
อ่า
ไฟผมส่องไฟท้ายพี่อะ
อืม
ส่องท้ายพี่โอ้ใช่แล้วพี่ <laughs> ก็เลยมาจอดถ่ายรูปข้างๆก่อนแล้วก็ไปจอดข้างนอก ผมเห็นป้ายเขาอะไรนะจอดรถดับเครื่องนะผมก็เลยขยับไปจอดตรงนู้น โอ้โห โอเคแค่นี้แหละทุกคนพามาชมนะครับ แอดมินทีมงานเราเพื่อนกันทุกคน หล่อจริง เพราะว่ากว่าจะได้ขนาดนี้โอ้โห หนึ่งใช้ตังค์ไม่พอนะต้องใช้เวลาด้วยนะครับ กว่าจะปั้นมาได้นะพี่เนาะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอะ ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งปั้นได้ขนาดนี้นะผม
ฟิล์มอีก 2,600
ฟิล์มอีก2,600รอบคันใช่ไหมพี่
รอบคัน
รอบคันฟิล์มอีก2,600
สติ๊กเกอร์นี่ก็ บน2,000
ข้างบน2,000สติกเกอร์ข้างบน2,000 นะครับ
ของพี่หนึ่ง200
ของพี่หนึ่ง200เคสที่บัตรอะพี่
เคสบัตร360
360
ของพี่200
ของพี่อีก200อะทีมงานเราเพื่อนกันนะ
สติ๊กเกอร์ก็
ถ้าผมไม่ทำ YouTube อะผมจะติดเต็มอย่างนี้อยู่เมื่อคืนคุยกับพี่หนึ่งอยู่มันขวางไอเนี่ยพี่มันขวางมุมกล้อง
มุม
ใช่
บวกนั่นอีกยางใส่200 กันมือ200
ใช่ สติกเกอร์ก็ลอกเกือบหมื่นแล้วอ่ะ2,000อ่ะตีไปตรงนี้ ตีไปเลย3,000เฉพาะบานหน้า
ใช่
โอ้โห หล่อจริงไหนก็ต้องมาไล่เก็บชุดข้างในไล่เก็บอะไรเนาะพี่เนาะ
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายๆเลยกว่ารถหนึ่งคันจะหล่อได้ขนาดนี้ถ้าใครชอบแต่งรถจะเข้าใจ โอ้โหหล่อจริง ไปโอเคครับผมเดี๋ยวจะเดินทางกันต่อแล้วพี่เดินทางต่อเลยปะเนี่ย
ครับ
ไปอาบน้ำไหนดีเรา พี่อาบนี่นะเดี๋ยวผมไปอาบนู่นแล้วก็เดี๋ยวไล่กันไป
ที่ไหน
บางจากก่อนเลี้ยวเลี่ยงเมืองอ่ะพี่มันจะเป็นฝักบัวใหญ่ๆเลย น้ำแรง
อ๋อ
น้ำเย็นด้วยไปอาบตรงนู้นดีกว่า ก็โอเคครับผมใครมารับชมคลิปนี้จบผมขอขอบคุณมากนะผมก็ เดี๋ยวรอดูคลิปเดินทางเลยแล้วกันจะเดินทางกับพี่เขาไปแต่ว่า พี่อาจจะขึ้นเถิน ขึ้นขุนตาล
การ
แต่ผมจะขึ้นเขาลีนะผม
ครับ
ก็โอเคครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็ฝากเฟซพี่ได้ไหม
สุรพงษ์เกตทอง
โอเคครับแล้วก็มีเพจ
ภาษาไทย
เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจให้ผมพอดีผมก็อยู่ในกลุ่มอยู่นะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บายเดี๋ยวเจอกันเราเดินทางด้วยกันโอเคครับฮะ
ขอไปชุบ
ถอยไปชุบเนี่ยนะ 3,000
ใช่
ผมลืมไล่เก็บเมื่อกี้ผมแค่จับว่าเก็บรายละเอียดผมไม่คิดว่า 3,000
3,000
โอ้โห4 ชิ้น 3,000
สี่ชิ้น3,000
แล้วเมื่อกี้ผมก็มายืนคุยกล่องคันเร่งอีกเท่าไหร่นะพี่
คันเร่งตัวนี้มัน2,000
2,000 กว่า
2,400
2,400
ครับ
ตีไปเลย 2,500
ครับ
กล้องอีกอะพี่
ต้องอีก1,700
กล้องอีก 1,700
ไม่
1,700 2,500 3,000 3,000 4,000 4,200
สอง
เฉพาะแล้วก็มีความเร็ว GPS บอกนะครับอีก 1,000 โอ้เฉพาะชุดข้างหน้าเฉพาะในหัวเก่งนี่ก็เกือบ 40,000 แล้วอะ 30,000
12,000เกือบ20,000
เกือบ 20,000 อันนี้หมื่นที่ชุดรวม
เบา
10,000
เบาะ 10,000
10,000
จอ 3,800
จอ 3,800 ก็ตีไป
ครับ 1,000
4,000
15,000แล้ว
15,000 15,000ชุดนั้นอีก 2,500 1,700 4,000มันทะลุแล้วพี่ ทะลุ 20,000 แล้วพี่
สอง
ไหนยังจะไม่รวมอะไร <laughs> นู่นนี่นั่นนี่ โอเคไปเดี๋ยวเดินทางกันครับผม โอ้ยหล่อจริง และสะอาดด้วยรถสะอาดมากหล่อต้องสะอาดนะผม
You're the only one. You're the only one. I lost my breath. I lost my mind. You're the only one. You're the only one. You're in my head. You're in my life. You're the only one. You're the only one. I lost my breath. I lost my mind. You're the only one. You're the only one. We could lay here underneath the river. If you stay, if you stay, we could sleep here underneath the river. If you stay, if you stay, we could go